อันนี้สีอะไรคะ Orange ส้ม สีส้ม อันนี้สีอะไรลูก Light gray อันนี้สี Red สีแดง อันนี้ purple ม่วง อันนี้อะไรคะ It's blue and yellow พร้อมยัง Are you ready? Are you ready?
สีอะไรคะ
สีอู้สีอะไรคะ สีเหลือง สวยไหมคะ สวยไหมคะ อันนี้สีอะไรคะ สีอะไรลูก สี นี่สีอะไรคะ สีฟ้า สีอุ้ยสีอะไรคะ เหลืองแดงเป็นส้ม
อ่ะ
เย้ว้าวสีอะไรคะ ทำไมแปะแค่นี้ล่ะ ตรงนี้ไม่แปะแล้วชะฟางนี้สีอะไรคะ นี่ ไหนปู ทำปูไหมคะ ปู ทำปู แปะ แปะ บึ้ม ปูมีตาไหมคะ
วันนี้นะครับหนูเฌอปรางเล่นกับแม่กุ้งอยู่นะคะ
นี่ตึม ตึมชะปางหนีปูด้วย อ่ะสีนี่สีอะไรคะ สีแดง อู้อ่ะแปะแปะแปะเลยค่ะ แปะ แปะอุ้ย
นี่คือผลงานนะคะ
นี่สีอะไรคะ สีเขียวค่ะ นี่อ่ะแปะแปะแปะสีเขียว ตุ้ม อ่ะสีอะไรอีก สีแดงค่ะ สีแดง แปะแปะแปะ ตุ้ม โอ้โหแดงกับสีเหลืองกลายเป็นสีนะคะเชอ สีส้ม ยี่ สีส้มค่ะนี่ สีส้ม แปะเป็นสีส้ม จุดจุดอืมอ่ะเชอจุดจุดแบบนี้ตุ้ม ตุ้ม อันนี้รูปอะไรคะเนี่ย รูปมือเชอใช่ไหม อุ้ยเละเลย
แปะกี้แปะกี้ค่ะ
แปะแปะแปะ
น้องเฌอปราง นี่รูปมือเห็นไหม มือใคร มือหนู
acting เยอะมากว่ะ เย้
นี่น้องเฌอปรางวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนแล้วคู
ขี้เช็ด เช็ดเหรอ อ่ะ เอาสีอะไรคะอ้าวหมดแล้ว
น้องเฌอปราง
เอาสีอะไรคะ
วันนี้ครับเล่นสีครั้งแรก
เอาสีอะไรลูก สีส้มไหม
เป็นของยี่ห้อ
Finger Paint
Finger Paint คุณพ่ออ่านไม่ออกนะครับแป๊ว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 เหมาะสำหรับหนูหนูสองขวบหนูบีบได้ป่ะหนูบีบได้ไหม
อุ้ยอุ้ย <laughs> สีอะไรคะลูก สีแดง เอากระดาษมานะ อืมเอาใหม่ดิเอาแปะแปะ
แปะหน่อยแปะหน่อยแปะหน่อย
แปะเลยค่ะ
แปะหน่อย
เอาใหม่ใช่ปะว้าวสีแดงเอาแปะแปะปูทำปูโอ้ได้ลูกปูยัง
อ๋อ โอ้ยนี่มือหนูน้อยอะค่ะ
อ่ะสีแดงค่ะสีเรดสีแดงจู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 แปะเลยค่ะใช่ปะแปะเย้โอ้
หยิบได้ไหมคะสีอะไรนี่สีอะไร
สีส้ม
สีส้ม
ลื่นลื่นมันลื่นอาจจะว้าวแปะแปะแปะเลยค่ะอืมอันนี้แปะนี้แปะนี้ลูกขาวๆ
อืม อืม
นี่ไงเย่อ่ะแปะใช่ปะแปะแปะอืม
อืม
หนึ่งสองสามองุ่นครับองุ่น
แปะตึมวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วกับการเล่น Finger Paint ครั้งแรกของหนูน้อ
Clap your hand clap your hand ตบมือกัน
ย
อุ้ยตบมือก่อนตบมือก่อนเออเช็ดอ่ะไม่เช็ดอ่ะเอาไปล้างมือไหมไปล้างมือไหมคะเอาไปล้างมือเล่นเสร็จเราต้องล้างมือนะ
ไม่ทัน
อ่ะเอามามา
ไม่ทันไม่ทัน
เอาตบมืออีกทีเย้เอาวางวางเอาตบมืออีกที
โอ้ทุกสีเลย
มีทุกสีเลยชะปังชอบสีไหน
อืม
สีโอ้ผสมยัง
อืมผสมแล้วค่ะ
สีเหลืองโอ้สีฟ้าสีส้มผสมเลยผสมเลยค่ะเป็นสีอะไรคะลูก
แปะพื้นแปะเอากระดาษกระดาษกระดาษใหม่นะครับคุณแม่ขา
อ่ะแปะค่ะ
แปะค่ะ
เดี๋ยวตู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 อ่ะสีอะไรคะแปะเลยชะปัง
โอ้
อ่ะแปะแปะแปะ
โอ้น้องชื่อปางรุนแรงมากโอ้ยผลงานชิ้นโบแดงคุณพ่อเสียงแหบ
เอาแปะมาค่ะแปะมาสวยไหมลูกหมดหมดแล้ว